เมื่ออยู่ดีๆคืนนึงมีเสียงตึงตึงตึงเพราะมีคนมาเคาะประตูบ้านพ่อของเราก็ลนลานรีบออกไปดูในทันใดหลังจากนั้นพ่อของเราก็เปลี่ยนไปหลังจากที่กลับมากลายเป็นคนหัวร้อนไล่ฆ่าเราถ้าเราไม่ยอมนอนหลับเฮ้ยคุณพ่อบ้าไปแล้ว เอาละฮะตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถนะครับ ไอตัวเหลืองนี่ใครกัน น่าจะเป็นพ่อเราหรือเปล่า อืม สวัสดีครับ เข้าบ้านเหรอ มันมีเมาส์ตรงกลางด้วยเนี่ยคืออะไร กดปุ่ม เอ็กซ์ เอฟ เพื่อใช้ไฟฉาย จะใช้ทำไมสว่างขนาดนี้โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันวาร์ปมาตอนไหนอะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่มันมานั่งแล้ว วัตถุประสงค์ทำความสะอาดถังขยะภายในบ้านเก็บขยะนี่เองโอเค easy ครับง่ายๆเนาะ เก็บแล้ว เฮ้ยทำไมถึงไม่ทำเองแล้ว มาใช้ลูกแบบนี้เป็นพ่อแม่ภาษาอะไรเออมันก็ถูกแล้วนี่หว่า <laughs> อ่าเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้พ่อนั่งดูทีวีไปเลยไม่เป็นไร โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ พ่อ สงสัยมีชั้นสองโอ้โห ไม่คิดจะเอาไปทิ้งเลยเหรอ โอ้เปิดได้นะครับห้องน้ำ อุ้ยมีอ่างจากุซซี่ด้วย ห้องนอนโหหลายเตียงเลยนะเนี่ย มีคนอยู่เยอะเหรอบ้านนี้ โอเคครบแล้ว วัตถุประสงค์ภารกิจเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับมื้อค่ำให้กับคุณพ่อ เออพ่อหายไปแล้ว อ๋อพ่อรอกินอยู่บะหมี่ใช่ไหมได้พ่อเดี๋ยวจัดการให้ อ๋อนี่ไงกด E ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทำบะหมี่ ใช้กระแสจิตเพ่งเอาไฟไม่ต้องจุด เฮ้ย คุณจำเป็นต้องมีเอาต้องมีวัตถุดิบด้วย อยู่ไหนอะพ่อวัตถุดิบอะ คุณเห็นซองบะหมี่ไหมอยู่หลังรถหรือเปล่าไม่มี เปิดปิดไฟ พ่อไม่มีบะหมี่ อ๋อนี่ไงในตู้เย็น อ๋อได้แล้วนี่ไงบะหมี่โอ้ย คุณดูสภาพบะหมี่นึกว่าขี้ อ้าวถือ ไม่ต้องใช้ไฟเหมือนเดิมครับใช้กระแสจิต เฮ้ย เรียบร้อยจากสีเหลืองกลายเป็นสีส้มเอาพ่อกินเลย เอาต้องทำบะหมี่ของตัวเองด้วยเหรอ เฮ้ยหลายเรื่องหลายราวจริง เอาละเสร็จแล้ว ผมก็กินด้วยอ่ะอ่ะ Refill the generator เติมเติมน้ำมันให้เครื่องปั่นไฟ เติมตรงไหนตรงนี้เหรอ ปึ๊บ อ่า โอเค ทีนี้ก็บอกมันบอกว่าให้ไปอุ๊ย พ่อ ครับว่า เออไปดูสิมีใครเคาะประตูอยู่ ได้เลยพ่อจะจัดการให้นะ พ่อจะออกไปข้างนอกเพื่อตรวจสอบอ๋อพ่อจะไปเองเหรอ อืม แกก็ไปดูทีวีก่อนก็แล้วกันไป เดี๋ยวฉันจะไปข้างนอก ได้เลย เออแต่จำไว้นะ ว่าให้แกนอนตอนสี่ทุ่ม โอเคได้เลย หรือจะให้พ่อโกรธอืม ไม่เห็นจะต้องตะคอกกันเลยพ่อพูดดีๆก็ได้ ปิดไฟทั้งหมดในบ้านด้วยอุ๊ยหน้าอะไรเนี่ย ปิดไฟในบ้านทั้งหมดเลย ไฟลงรถไฟในครัว ปิดไฟ ปิดประตูปิดไฟห้องตัวเอง เฮ้ยเอาตกใจควันนึกว่าวิญญาณหลอนออกมา <laughs> เปิดทีวีที่ชั้นล่างโดยใช้รีโมทบนโต๊ะ อ๋อ คือเราขึ้นมาเปิดแอร์ไว้ก่อนเรายังไม่นอน อ๋อเราแอบไปดูทีวีหรือเปล่าผมว่าใช่แน่เลยหลอกพ่อว่าไปนอนแต่ว่าเปิดทีวี อะไร
This message is from the F B I.
ข้อความนี้มาจาก เอฟ บี ไอ
Beware of a mysterious man who wanders on his porches.
ระวังชาย ลึกลับมาหลอกหลอนที่บ้านของคุณ การปรากฏตัวอันน่า
His ear threatens luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
ขนลุกของเขา ล่อลวงเหยื่ออย่างไม่ต้องสงสัยให้เข้าไปตก สู่ในภวังค์
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
ความชั่ว ร้ายของเขา เอฟ บีไอ มีความกังวลอย่างมากและ
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact,
ก็ไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ หากคุณพบชายคนนี้ให้
retreat indoors, and call law enforcement immediately.
หลีกเลี่ยงการ สบตาเข้าไปในบ้านแล้วก็ ติดต่อหน่วยงานราชการทันทีโปรดเผยแพร่
Spread this warning to protect your loved ones and tell the man.
ให้กับคนที่คุณรักด้วยข้อความจาก เอฟ บี ไอ เพื่อความปลอดภัยของคุณกำลังจะปิดโทรทัศน์ทั้งหมด โอ้ อุ๊ยห้าทุ่มแล้วเรายังไม่นอนเลย ภารกิจบอกว่าให้เราเปิดประตูหน้าแล้วก็ตรวจสอบพ่อนะครับว่าพ่อไปไหน ประตูนี้เหรอ อ๋อล็อกไม่ใช่ ภารกิจมันบอกว่าให้เราไปนอนชั้นบนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบพ่อก็คือจะดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนั่นเอง ซึ่งมันน่าจะอยู่ใน น่าจะห้องนอนเรามั้ง มีไหม อ๋อนั่นไงคอมพิวเตอร์เจอแล้วปิดประตู ตรวจสอบคอมอุ๊ย พ่อกำลังคุยกับชายชุดดำ เฮ้ยหน้าเปลี่ยน เฮ้ย นอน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 ต้องรีบนอนพ่อมาพ่อมาปิดไฟ เฮ้ยพ่อมาพ่อมา <laughs> มันกำลังเช็คเราอยู่ โอ้ยโอเคครับคืนนี้ผ่านไปแล้ว โหนี่ถ้าผมเปิดไฟเมื่อกี้จะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ต้องเล่นยังไงต่ออ่ะ เออพ่อมา นอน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  <laughs> อะไรอยู่ๆก็ alert นอนแล้วนอนแล้ว เฮ้ยเสียงเปิดประตูมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมขอเล่นโซนเปิดไฟหน่อยได้ไหม โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ย โหแล้วโคตรมืดเลยอ่ะถ้าเกิดปิดไฟ อะไรของพ่อ คือเราต้องไปหาน้ำกินแล้วก็ อย่าให้ค่าความหิวน้ำกับหิวอาหารเราหมดเหรอ น้ำอยู่นี่กินน้ำก่อน อะไรอะต้องการแก้ว หุย เอาเอาแก้ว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  กิน พ่อพ่อพ่อ พ่อมาพ่อมานอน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  โอเคตีหนึ่งแล้วทีนี้เราหิวอาหารอ่ะ อุ้ย อ๋อพ่อมันหลับอยู่ โหแล้วเราต้องเดินไปในครัว หาอะไรกิน ต้มมาม่าเหรอ อุ้ยโอ้แอบต้มมาม่าตอนนี้เราจะวิ่งหนีพ่อทันไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็วรีบกิน โอ้ต้องนั่งกินที่โต๊ะโอเคค่าความหิวครบแล้วทีนี้เราก็ต้องรีบขึ้นนอนก่อนที่พ่อจะตื่น มันคงไม่ตื่นแล้วมั้ง พ่อมันจะวิ่งมาเหรอผมอยากรู้อะ <laughs> อุ้ยมันขึ้นมาดูพอมันตื่นปุ๊บมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทันไหมทันไหม โอเคทันทันทัน มันมีแบบปิดหลอกไหมแบบทำเป็นไปแล้วก็เปิดมาดูใหม่อ่ะไม่น่าจะมีนะโอเคโอเคโอเค ผมกินน้ำก่อนเลยจังหวะนี้ โย โย่เปิดปิดไฟเล่น <laughs> เคยทำไหมครับในสมัยเด็กทำไมพ่อไม่มา วิค่าความหิวผมลดลงเยอะมากเลยนะเนี่ย หรือว่ามันจะโอ๊ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 ห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหนอุ้ยแย่แล้วลืมปิดประตูพ่อจะรู้ไหมเนี่ย พ่อจะรู้ไหม อุ้ย อุ้ยผมหิวน้ำมากผมจะตาย ผมจะตาย ผมต้องกินน้ำอ้อ โอ้อดน้ำตาย <laughs> คุณพ่อ คือผมลองมาเล่นอีกรอบนึงนะคือผมอยากจะรู้ อ้าว เกมบั๊กประตูเปิดค้างไว้ <laughs> คือผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมเปิดไฟทิ้งเอาไว้อะตอนพ่อมันเปิดมาตอนพ่อมันเปิดมาในห้องอะมันจะเป็นยังไงครับคือเราจะโดนอะไรเหรอเออก็แค่พ่ออะพ่อจะทำอะไรลูกได้เหรอครับ มาเลยพ่อผมจะเปิดไฟฉายส่องหน้าพ่ออย่างนี้แหละเข้ามาสิผมยังไม่หลับพ่อจะทำอะไร หืม อะ เอา คือพ่อมันไม่เห็นจริงๆเหรอว่าเรายังไม่หลับเราเปิดไฟฉายส่องเนี่ย งั้นถ้าเรามายืนแอบอยู่ตรงนี้ล่ะ แบบพ่อมันจะวิ่งขึ้นไปใช่ไหมพอพ่อมันวิ่งขึ้นไปปุ๊บก็จะไม่เจอเราอยู่ในห้องพ่อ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  แตก <laughs> พ่อหักคอลูกเลยเหรอ โคตรโหดเลย โอเคครับและสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าเฮ้ย